ในประเทศจีนมีคำในภาษาจีนกลางที่เรียกว่าติงจือหู ซึ่งหมายถึงบ้านที่เจ้าของปฏิเสธไม่รับเงินชดเชย และไม่ยอมย้ายออกไปไหน โดยเราอาจจะได้เห็นมาแล้วหลายครั้ง และนี่คือเรื่องราวของเจ้าของบ้านชาวจีนรายหนึ่ง ที่ปฏิเสธจะย้ายออกจากบ้านหลังเล็กๆ ที่มีพื้นที่ขนาดเพียง 40 ตารางเมตร ในเมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้ง ก่อนที่ในปัจจุบันบ้านหลังนี้จะตั้งตระหง่านอยู่ระหว่างสะพานไห่จูยง นางเหลียงผู้เป็นเจ้าของบ้านรายนี้อ้างว่าเธอจะไม่ยอมย้ายออกจากบ้านไปไหนเด็ดขาด เหตุเพราะว่าทางรัฐบาลล้มเหลวในการหาสถานที่ใหม่ในทำเลที่เหมาะสมให้กับเธอ ปัจจุบันบ้านของนางเหลียงได้กลายเป็นจุดสนใจของผู้ใช้รถใช้ถนน รวมถึงผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา หลายคนถึงกับจอดรถเพื่อลงมาดูและขอถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพื่อเป็นที่ระลึกอีกด้วย